ครับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่เพียงแฟงมาสุขุสุคนเด้อสมองสบอน พบพ่อกับซ่องบ่าวภูไทก็พี่น้องวันนี้ก็ มืดพ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือฝนอยากตกพี่น้อง เพิ่นกำลัง กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย สร้างกำลังมาเฮ็ดพี่น้อง อันนี้กำลังยกอันยกโค้งพี่น้องบ้านนี้ ยกโค้งขึ้นพี่น้อง เฮ็ดโค้งมาเนาะเฮ็ดแบบ ที่ให้จิมุงสังกะสีนะพี่น้อง ทางหน้ามันพี่น้องมันจะต่ำโพดบ่พี่น้อง เพิ่นก็มันก็จอดเช่น ไม้อกไก่นะพี่น้อง เอิ้นไม้อกไก่พี่น้องเอ้ย ลูกชายกับแม่นั่ง นั่งเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิเป็นโฮมห้างได้จักหน่อยเมื่อวานนี้ก็ได้ส่ำนี้มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้
ไปมือละน้อยไปมือละน้อย
ประมาณห้ามื้อจั่งสิได้มุงหลังคาพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาห่ำเลย เมื่อคืนนี่ปกปกเมื่อคืนนี่ปกเหล็กไว้ฝนบ่ตก
เราไม่สามารถเอาออกเพราะว่าตกเลย
ฝนตกวันมื้อเช้าเอาเหล็กออกบ่แม่นเอาผ้าตังออกฝนตกพี่น้อง ห่วงอีหลีฝนนี่ก็ ตกยามตกยามนี้ มันตกใส่วันศีลดับเด้พี่น้องเอ้ยมันมันศีลดับศีลดับ เราก็สิได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเงินบ่พอดอกก็สิได้มุงแหละพี่น้อง
งูเอาก็ดีเพราะฝนบ่หัวใส่หัวเฮาเนาะ
แม่นเวลายามฝนตกเราจั่ง
ตกบ่ยาก
บ่ย้านพี่น้องมีหลังคาเด้อันนี้เราถ้าเรา สิก่อก่อนเพราะย้านมันฝนตกมันก็สิรั่วคือเก่าเนาะ ต้องตัดสินใจมุงเอาก่อน ชนมาส่ำนั้นบ่เอาส่ำนะชนมันน่ะ
อืม
เลื่อมส่ำนั้นบ่น่ะ
เออ
เออก็นึกว่าเลื่อมหลาย บ่รู้เนาะ
อืม สองสิบ หกเมตร
ลูกชายก็กินข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
กินเพื่อนนะจ๊ะ
หมักสะลอยพี่น้องบ่แม่นข้าวโพดดอกหมักสะลอย
ของหมัก
เดี๋ยวพี่น้องว่าบ่คือกันบ่คือกันอยู่แต่ก็เอิ้นหมักสะลอย
บ่คือ
อ้าวหมักสะลอย
หมากนี่หมากน้อยๆเนื้อเหนียว
บ่
แม่น
หมักข้าวโพดหมักใหญ่ๆ
กดใน
บ่เหนียว
บ่เหนียว
มาเผาเออเจ้าเฮ็ด พี่น้องให้ลูกชายน่ะ มาคุมงาน น้องน้ำโชคมา
ช่าง
น้องน้ำโชคมาคุมงานอย่างเดียวพี่น้อง กินอยู่ตุ้ยตุ้ย โชคบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายพี่น้อง
เออ
คันบอกบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเป็นตลอดดอก
นี่แม่แกให้
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยลูกชายเป็นหวัด บ่เซาจักเทื่อพัดแต่หยิบมานี่
ไปแล้ว อืม
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเนาะอากาศก็บ่เปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนภูมิต้านทานบ่ไหวบ่รอด อย่าตีแม่นะเจ็บเด้อเออนี่เด้แม่แกทำงานนี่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 
ตีแม่พี่น้อง
นี่
ดื้อแฮง
อย่าจีไก่กิน อย่าดื้อ ลูก มาห้าม นี่ค่ะไปไปเลย
เออเด้อ
ไก่สิกินเมื่อไก่กินลุม เก็บกินลงห้าม
แม่เพิ่นแก่ให้กิน
เก็บกินลูก
กินไว้กินไว้
เก็บกิน
กินไว้กินไว้ เสียงจะถอดนะพี่น้องเอ้ยเสียงมันจะถอดมันแดดแห้ง
เปิดไปนะ
กำลัง กำลังจะเขาเอิ้นว่าอิหยังทางกลางนะ อกไก่เนาะ ใส่ไหมใส่มาอกไก่บ่พี่น้องบ่ฮู้คือกันเขากำลัง
จัก มันบ่ฮู้ดอก
ก็กำลังเชื่อม บ่ฮู้แล้วพี่น้องต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเฮาก็บ่ฮู้กันจะพากว่านั้นใดเนาะเฮาบ่แม่นช่าง ก็เลยบ่ฮู้
เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆจะพ้องแล้วหลังคา
แม่นต้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง จนกว่าสิแล้วแต่มื้อนี้ก็สิได้อยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ยังสิแล้วบ่บ่ฮู้มื้อฮื้อเพิ่นสิแล้ว แต่สังกะสีในมื้อเดียวก็แล้วเนาะ มุง
จักแล้ว
สองมื้อคือกันอีก
มุ้งอะจักมือลุงจวน มุ้งอะจักมือ เออยากแต่ตอนนี้นี่แหละเนาะ อืม มุ้งบ่มือเลย
มุงนั้นบ่พอมื้อแต่ว่าเฮ็ดนี่นะสี่มื้อ
จ้องมือนี้
นี่ มื้ออื่นใช้ขาวผู้อื่นน่ะ
อืมไอ้ยังคือขาว
อ้าวตัวตัวมันตัดกันนะ แต่เยอะตัวมันขวาง คันบ่ได้แอมคันแอมก็ เสียงเขาแอมให้อยู่แต่ว่าช่างก็ปีหน้าบ่ได้จังเอาเนาะ
อืม
บ่มีเงินให้เพิ่น
อันนี้มันก่อสร้าง
แต่แอมน่ะแอมได้พี่น้องแต่ว่าเงินค่าสร้างสิบ่พอเฮาสิปีหน้าเพิ่นจังสิให้เพิ่น
<laughs>
เคี้ยวเขาขายข้าวเคี้ยวก่อนจังสิให้ <laughs> ข้าวมันจะได้เฮ็ด เพิ่นกำลังตัดเหล็กพี่น้องเอ้ย เพิ่นงานก็สามคนมื้อนี้นะพี่น้อง มีหม่องมีหม่องไปอีกหม่องหนึ่งเพิ่นแยกกันพี่น้องเอ้ย
ลูกชายเขาอยากกินน้ำ กินมัน
เพิ่นกำลังมื้อนี้เพิ่นขึ้นหลังคาพี่น้องเอ้ย ขึ้นหมดเลยสามสามคนเนาะ มาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หมดมื้อเลยพี่น้อง ก็สิได้ส่ำนี้ มื้อเราก็สิใส่ มื้อนี้เราใส่สีโยมันพี่น้องมื้ออื่นใส่ ใส่ขาวมัน ขาวล่ะ คนงานสามคนเนาะพี่น้อง มันสิยากเลยเนาะพี่น้องเวลาขึ้นเวลาลง อันนี้เพิ่นจะได้จอดพี่น้องเอ้ยก็เลยเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง พอกัน พอกันคลิปหน้าซะสบายดีพี่น้องพ้อมื้ออื่นพี่น้อง ยังบ่แล้วพี่น้องได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ลูกชาย คุมงาน คานไปยังไงเลยลูกชายพี่น้องเอ้ย
ลูกจะไม่ลูกอ่ะอ่ะลูก เตะต่อ
ต่อก็เตะต่อบ่เป็น ย่างบ่เป็นก็เลยเตะบ่เป็น อ้าวอ๋อ
ของง่วงสงสัย โยนขึ้นโยนขึ้น
เนี่ยเป็นขวดติ
เอาน้ำใส่จอกโยนขึ้นราคานั่น เตะเตะอย่านั่งกันเต้
ลูกชายพี่น้อง เอาลูกลูก
ซอยไปที่ท่านที่เฮ็ด
ทางน่ะซุ่มกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นถือเลขเพิ่นสลองเพิ่นซื้อน้ำมากินพี่น้องเอ้ย
บ่ปีกายนะไอ้แพ้วไม่เฮ็ดเทือนเฮาก็ถือเลขไอ้แพ้วก็
แม่น
มื้อบัดนี้ลุงตวนมาเฮ็ดก็ถืออีกเป็น
มันเฮาคือบ่ถือ
จัก
เฮาคือบ่ถือเลขบ่
ได้ยินบ่ ปีกายไอ้แพ้วมาเฮ็ดไอ้แพ้วก็ถือได้นี่นะเฮือนหลังนี่นะ ไอ้แพ้วมาเฮ็ดปีกายนี่ก็ถือเลข เออ ปีนี้ลุงตวนถืออีกแล้วนี่
มันเฮาก็บ่ถือ
ว่าเจ้าของเฮือนบ่ถือจักเทื่อ
<laughs>
ป้าป้าอยู่เบิดมือ คันซื้อก็สิซื้อลูกไอ้ใจพวก
บ่ชื่ออยู่เลขป่าแต่มันหลายหู้โพด พันเมื่อคืนนี่บ่าวไทยพันเห็นป่าพี่น้องออกป่าข้างล่างอันนี้ พันในตึกแห่ว่าได้ป่าเต็มอยู่ ป่าลายได้น้องนิดหน่อยนะยังว่างมเอางมเอา โอ้ยทำไมชื่อ
เพื่อนนั่งนี่แสดงว่าโชคแล้วเติบ ปีกายนี่กระถือปีนี้กระถือ บัดแล้วนี่สงสัยมีแต่ผู้เจ้าถือวันนี้เนาะ
แม่น ถืออย่างเดียวพระเจ้านะพี่น้องเอ้ย
เอาไปถือไปถือ
แม่น
เงียบอีกแล้ววะนี่
จะนอนเพิ่นกับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นสิต่อใหม่อีก ฮัก ฮักก็ได้อิหยังมันอันนี้นะ อิหยัง ข่าวมื้อนี้อิหยังมัน คือนั่นคือ
ข้อสอง ว่าเป็นชื่อเลยนะพี่น้อง
ข้อสองกับข่าวมื้อนี้
เป็นหมงชัยสังกะสีมืออื่น
มื้ออื่นสิโยมื้อนี้อิหยังวะอิหยังใส่สังกะสีมันน่ะ บ่อนใส่สังกะสีเฮาบ่ฮู้พี่น้องเขาเอิ้นว่าอิหยัง อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้โซกตัวน่ะ โซกโซก
ย่างดีๆที่ยวงไงได้ที่ย่างอ่ะ
เตะต่อ เตะต่อเตะต่อเตะต่อโทโทโท
ยวงอ่ะผู้
เตะต่อเตะต่อ โทโท
เด้อ